ผักกาดแก้วค่ะ เก็บจากสวนสดๆเลยเพื่อน ดูสิ น่าจะอายุประมาณ3 เดือน เพราะว่า โตช้ามากเลยเพื่อน อันนี้ โหไม่ค่อยสวยเลยนะ เนี่ยอันนี้โหสวยเพื่อนดูสินะ เก็บมา โรยนี้เราก็อย่าไปกินมันเนาะเราเก็บแค่ตรงกินส่วนนี้นิดๆหน่อยๆ วันนี้มาลงผักกาดเพื่อน ปลูกในกระถางเล็กๆก่อนแล้วพอเขาโตประมาณนี้แหละ2 นิ้วกว่าเราก็แข็งแรงพอเราก็มาลงดิน จะเป็นพวกผักกาด ผสมเพื่อนที่เก็บเมล็ดมาไม่รู้มันเป็นผักกาดไอ้นั้นอะ รูมาเนียเลติส เหมือนกับผักกาดแก้วล่ะแต่มันจะใหญ่กว่า แล้วก็ ผักกาดอะไรนะ จำชื่อไม่ได้แล้วเพื่อนสงสัยจะเป็นเหมือนกับ butterhead อะไรนี่แหละ เพิ่งลงดินแต่ปลูกไว้ ประมาณเดือน2 เดือนที่แล้วเพื่อนเขาก็โตมาแล้วเนาะ อันนี้ก็เอามาลงดิน ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวเพื่อนเขาอาจจะโต ให้เรากินทันนะ แบบ เหมือนเราก็แบบ อากาศเนาะอากาศเราถ้าอากาศดีเราก็ได้กินโชคดีไปแต่ถ้าความหนาวมาเราก็อดกินไปก็ ปลูกเผื่อไงเพื่อน อันนี้ก็เป็นพวก ต้นคะน้า โหเด็ดใบนี้ คะน้าไม่ใช่คะน้าเป็นพวกผัก กะหล่ำดาวแล้วก็ กะหล่ำสีม่วงเพื่อน แต่ใบเขานะน้อยว่าเอาไปผัดก็ได้นะเพื่อน ถ้าใบอ่อนๆนะ นี่น้อยเด็ดใบที่เขา แก่เป็นโรคอะไรเงี้ยเราก็เด็ดทิ้ง ตรงนู้นไงเพื่อนที่น้อยปลูกแล้วนั่นไงกระหล่ำแก้วตรงนู้น ที่น้อยเก็บเอาไป อยู่ตรงนู้นตรงนั้น แล้วก็ตรงนั้นจะใบจะเหมือนมีอะไรกินก็ไม่รู้ อันนี้เป็น กระเทียม อะไรนะกระเทียมหอมใช่ไหม หลีกอะเพื่อน โดนแมลงอะไรกินก็ไม่รู้เพื่อน นั่นเป็นสวีท ปลูก หัวเขาประมาณ2 นิ้วกว่าแล้วหัวเขาเพื่อน พามาดูดูสิเพื่อน ขึ้นสวยมากเลยแข็งแรงมากเลยเพื่อนน่าจะรอดไปจนถึง ปีหน้านะ มี กระหล่ำสีม่วงแล้วก็กระหล่ำดาวแล้วก็โคราบี้ผสมปนเปกันอยู่ตรงนู้นแล้วกัน แล้วก็ตรงนี้ที่ปลูกกระเทียม ก็เริ่มขึ้นแล้วเพื่อนเห็นไหมเริ่มขึ้นมาแล้ว เล็กๆเริ่มขึ้นมาแล้ว อันนี้ที่ปลูก ก่อนอาทิตย์หนึ่งก็ขึ้นมาแล้วเพื่อน กระเทียมแล้วตรงแถวข้างๆก็เป็น พวก โคลาบี้แล้วก็กระหล่ำดาวอะไรเงี้ยเนี่ย แถวนั้นอะ โชว์กระเทียม ข้างหลัง ตรงเนี้ยเนี่ยตรงนั้นน้อยโชว์ไปละ มาพามาดูตรงนี้ลืมพามาดูนี่ไงกระเทียมขึ้นน้อยจะปลูกไปทั่วเลยแล้วก็ ข้างๆผักกาดนะที่น้อยปลูกนะ กระเทียมชุดนี้น่าจะเป็นชุดแรกๆเลยไม่เอาต้นข้าวโพดคลุมเขาก็จะขึ้นมาก็จะอุ่นๆก็มีต้นหญ้าขึ้นด้วย แต่น้อยว่านะหญ้าถ้าพวกหญ้าเนี่ยบางทีขึ้นมาเขาก็จะคลุมให้เราให้กระเทียมเราอุ่นๆมันก็จะ ไม่ค่อยเนี่ยนะ น้อยว่านะเขาจะไม่ค่อยแบบเป็นคู่แข่งกันมากนักนะ แล้วแต่แหละแล้วแต่เห็นเขาบอกนะบางคนเขาบอกว่าอย่าให้หญ้าขึ้นกระเทียมจะงอกไม่ดีนะแต่น้อยอ่ะ เขาขึ้นไปก็ไม่เป็นไรนะน้อยว่ากระเทียมของน้อยอ่ะ ขึ้นนิดๆหน่อยๆนะ อันนี้น่าจะดันต้นมาแล้วก็หัก กระเทียม ตรงนี้น่าจะเป็นเกือบ200กว่าหัวเพื่อนตรงเนี้ย ถึงตรงนู้นแหละเห็นไหม ตรงนี้น่าจะเป็นประมาณ30กว่าหัวเพื่อนน้อยว่านะ แล้วก็จะ พามาดูนี่ไงผัก อันนี้เป็นโรค เป็นโรคไปเป็นโรคเดี๋ยวน้อยจะ เด็ด ดูสิเพื่อน ใบเขานะเอาไป อ่อน น่าเอาไปผัดคะน้าเนาะผัดน้ำมันหอยกินนะเพื่อน แต่วันนี้น้อยจะ มีผักแล้วก็เลยไม่ได้เก็บ เป็นโรคเสียดาย เด็ด เขาจะเป็นเชื้อราเพื่อน ดูสิเชื้อรา เดี๋ยวน้อยก็ต้องไปแล้วล่ะเพราะว่าฝนตก ดูสิ ดูสิขึ้นมาแล้วดูสิเห็นไหมยอดค่ะ ตรงนั้นก็เป็นกระเทียมเพื่อนตรงนั้นอ่ะ ตรงนี้นะแถวเนี้ย ประมาณ100-200กว่าต้น สวยไหม สวยนะเพื่อนนะ สวยมาก อยากมีปุ๋ยคอกใส่มากเลยเพื่อน ไม่ใส่แต่ปุ๋ยขี้ไก่ ดอกดาวกระจายสวยนะเพื่อน สิ้นเดือนนี้ไปไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะเพราะว่า แม่คนหนึ่งมาก็ เดี๋ยวเขาก็ไปหมด ปลูกเยอะแยะเลยเห็นไหม ขึ้น ตรงนี้ เดี๋ยวน้อยพาไปดู ผักกาดเพื่อนผักกาดวันนี้มาปลูกผักกาดสองที่ ตรงนี้ไงผักกาดแก้วแล้วก็เป็น butterhead แล้วก็รูเมเนียผักกาด แก้วอันใหญ่ๆเพื่อนเห็นไหม ปลูก ไม่ค่อยมีไอ้นั้นแล้วนะมีไอ้หอยทากอะไรเงี้ยแต่ไม่ค่อยมี ออกมากินแบบ ปกตินะถ้าประมาณ หน้าร้อนนะอันเนี้ยหอยทากกินหมดเรียบเลยแต่อันนี้ไม่ค่อยมีแล้วเพื่อน มีนิดหน่อย อันนั้นจะเป็น Swiss chard Rainbow Swiss chard เพื่อน จะเป็นสีเหลืองออกเหลืองๆสีแดง มาปลูกตรงนี้ เห็นเขาบอกว่าเอาไปต้มแบบให้มันเปื่อยๆเลยเพื่ออร่อย แต่ มันจะ น้อยไม่ค่อยชอบเพราะว่ากลิ่นมันจะแรงนะน้อยว่ากลิ่นมันไม่เหมือนกับ โพแทสเซียมเนาะธาตุเหล็กธาตุอะไรเงี้ยแล้วมันเหมือนกลิ่นเลยกลิ่นมันแรง แต่ถ้าเอาไปต้มแบบเปื่อยงั้นนะอร่อย สระน้ำน้อยนะเพิ่งเติมเพราะว่าน้ำถ้าทางจะน้ำมันรั่วหรือแห้งไปไหนไม่รู้ มีกบด้วยเพื่อน แล้วก็จะมี หอมที่น้อยปลูก ดูสิหัวแค่นี้แหละหอม เดี๋ยวจะเก็บเอาไปกินเอาไว้เอาไปกิน ไม่ได้แรงเลยอันนี้ปลูก เมล็ดปลูกเพื่อนใช้เมล็ดปลูก หัวเล็กนิดเดียว กระเทียมเห็นไหมเขาขึ้นละ กระเทียมขึ้นเต็มเลยเพื่อนกระเทียมอ่ะ ที่ เอาต้นข้าวโพด คลุมอ่ะเห็นไหมขึ้นเต็มเลยเพื่อน กระเทียมน้อยปลูกกระเทียมไปทั่วแล้วนะกระเทียม แถวนี้มองไม่เห็นหรอกเพื่อน แต่มาดูใกล้ๆไหมมันขึ้นเต็มเลยไหมประมาณนี้แหละส่วนมาก ก็ประมาณนี้ เห็นไหม ขึ้นเต็มเลย ขึ้นเต็ม ก็มีดอกใหม่ ดอกลักเล่สีขาวสวยไหมเพื่อน เขาเพิ่งออกให้เพราะว่ามันหนาว ใส่กอมา น่าจะแตกกอใหญ่เลยล่ะเพื่อนเพชรน้อย ปลูก2 ปีที่แล้วปลูกตรงนี้ หน้าหนาวมาแล้วก็ถม นี่จะเป็นดาวกระจายตรงเนี้ย ตรงรั้ว ตรงนี้รั้วคนตรงนี้ก็เป็นทางเดินรั้ว น้อยปลูก แล้วก็ตรงนี้ เคยปลูกมันฝรั่งน้อยก็จะปลูกกระเทียมเห็นไหม แต่เอาอันนั้นมาคลุมเอาข้าวโพดมาคลุมเพื่อนเขาก็ขึ้นละเห็นไหมขึ้นละ ดันละต้นเขา เห็นไหมดันขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาเต็มเลย อันนี้ก็เป็นถั่ว จิกเอาไว้เก็บเมล็ด นี่ไงพอเขาออกอย่างเงี้ยแล้วน้อยก็จะเก็บ แก่ ไว้ให้เขาแก่ อันนี้น่าจะเป็นต้นบีรูทเพื่อน เก็บไว้เอาดอกเขาเอาเมล็ดเขาแต่ โดนอะไรไม่รู้กระรอกมากินหรือเปล่าไม่รู้เมล็ดแต่เดี๋ยวจะเอาเมล็ดรอบสอง ตรงนั้นก็จะเป็นพวกกระหล่ำดาว โทษทีนะเพื่อนใกล้ถนนเกินไปนะตรงเนี้ยเดี๋ยวน้อยจะพาไปดูโคลาบี้เพื่อน อันนี้เป็น เห็นไหมดอกดาวกระจายขึ้น ดูสิเสียดายนะถ้าไม่คนึงมาตายหมดเลยเดือนนี้จะหนาว ผ่านเดือนนี้ไปก็ จะไปหมดละเพื่อนดาวกระจาย อันนี้ก็จะเป็นไหมตรงกระเทียมน้อยปลูกกระเทียม ไอ้น้องจอย <laughs> เออนี่ไงโคลาบี้เพื่อน
กระเทียมขึ้นแล้วไหม
นี่ไงของจอยใช่ไหมขึ้น
จ้ะมันจะตายไหม
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
อ๋อเหรอ
เอาไอ้นั้นนะจอย เอา ไอ้นั้นน่ะเอาไม้เอา wood chip น่ะโรยไปให้มันบางๆให้มันห่มมันน่ะ ห่มหน้าพื้นเดี๋ยวพี่ยังไม่ทำเลยนี่ไงโคลาบี้
อ๋อเหรอ
โคลาบี้
ของพี่ก็ต้องสมควรห่มแล้วเนี่ย
นี่ไง
ขึ้นเต็มไปหมดเลยของ
ขึ้น นี่ไงโคลาบี้เพื่อน เต็มเลยผักกาดเห็นไหมโคลาบี้